แล้วมันก็เกิดเหตุขึ้นมาจุดหนึ่งเกือบจะเป็นประตูชัยของลิเวอร์พูลไง
จ้า
โอ้ลูกนั้น
ใช่ไหมจากจังหวะที่อาร์เซนอลบุกอยู่อะแล้วไปชน
โอ้โห
อืม
กันเอง
ชนกันเอง
นะแล้วเสียบอลมาเนี่ย ซาร่าจี้เข้ามาเหลือดีแคลนไรซ์คนเดียว
ใช่ เหลือคนเดียวถอยอย่างเดียว
อ่าแล้วก็มาลิเวอร์พูลนี่มากันแบบว่าเขาเรียกว่าโหมมาเลย
ห้าคน โอ้ห้าคนนะอืม
สี่ตัวห้าคน
ขวามีสามอ่ะเออขวามีสามซ้ายมีอีกหนึ่งอ่ะ
นะฮะสี่ตัวห้าตัว อ่าแล้วก็
อืม
คือซาร่าเนี่ยเขาเลือกจ่ายให้ตัวไกลสุดอ่ะผมผมเห็นด้วยนะ
ตัวกว้างสุด
อ่าคือมันต้องจ่ายให้ตัวตัวไกลสุดอะแหละนะครับเพราะว่ามันจะมันจะได้ไม่กักกัน
ใช่ใช่ อ่า
อ่าสมมติว่าถ้ามาจ่ายตัวสามตัวสี่ตัวสองเนี่ยเฮ้ยเอามันเดี๋ยวมันพันแข้งมัน
ใช่
อ่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าใครจะเล่น
ขา จ่ายแบบขาดไปเลยให้กับเทรนต์ที่เติมขึ้นมาตัวไกลสุดเพียงแต่ว่าจังหวะที่บอลมาถึงเทรนต์น่ะมันโชคดีอย่างของอาร์เซนอลบอลกระเด้งขึ้น
อืม อ่า
กระเด้ง
นะบอลกระเด้งขึ้น
ภาพช้านี่เห็นเลยว่ามันมันกระดอนขึ้นมามันไม่ได้ไหลเลียดไปแบบ
คือตอนแรกเราเข้าใจว่าเทรนต์น่ะ ตั้งใจยิงแบบนี้ใช่ไหมยิงแบบอัดตูมแล้วไปชนคานปรากฏไม่ใช่บอลมันกระเด้งมันก็เลย
อืม จ้า
control ไม่ได้
ใช่กระเด้งขึ้นมา
อ่ากระดอนพื้นกระดอนพื้น
อ่า อืม
กระดอนพื้นขึ้นมา
อืม
ก็โชคดีเนี่ยนิดเดียวอ่ะตรงนั้นอ่ะที่มันกระดอนขึ้นมาประมาณสัก
โชคโชคดีของอาร์เซนอล
หนึ่ง โชคดีของอาร์เซนอล
อ่า
ถ้าเป็นสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเข้าไปแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มันเรียบฟื้บ
อ๋
อ๋อหญ้า
มัน
อ
สวย
ไม่มีกระเด้งกระดอนไม่มี
พี่กุยจะบอกว่าหญ้าสวย
เอาตอนเอ้ยตอนนี้ยังได้รางวัลอยู่ป่ะได้
ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
อ้าว
สเปอร์สเปอร์ได้ไปแล้ว
สเปอร์
เอาเหรออ๋อส
เออ
อืม
เปอร์สนามใหม่นี่เขาได้เปรียบนี่
ไม่ได้แล้ว
อืมใช่ใช่
แต่ว่า อ่าหลายคนก็คงได้ดูเกมแล้วได้เห็นภาพช้ามันกระเด้งจริงมันมันกระเด้งแบบไม่ได้ว่ากระเด้งแบบผิดเหลี่ยมเยอะหรอกแต่มันมันกระดอนขึ้นมา
อ่ากระเด้งขึ้นมา ครับ
อืม
ก็เสียดายเออ
มันทำให้ยิงไงแล้วมันก็กลายเป็นต้องยิงไปกลายเป็นโด่งโดยอัตโนมัติอ่ะโดยธรรมชาติอ่ะ
แต่ ผม ผมเสียดายนิดนึงว่า
อ่า
ลูกนั้นมันไม่น่าวิ่งกรูกันไปแบบด้วยความเร็วสามคนนะแบบ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อืม
คือผมเลยรู้สึกว่าซาร่าจะมันเลยซาร่าจะให้บอลยาก
สับสนสับสน
เออแต่โอเคเขาให้เขาให้ถูกถูกต้องที่สุดแล้ว
อ๋อ
อือหือ
แต่ว่าถ้ามันแหมมันไม่จำเป็นต้อง sprint ไปแบบ เข้าช่องกันทั้งหมดสามคนน่ะ
คืออยากอยากยิงด้วยกันหมดเลย
เออแล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันยังเป็นน่าน่าจะเป็นกราเฟนแบกบางที่แบบว่าไปอยู่ใกล้กับ
อ่าใช่ใช่แล้วก็ฮาเวียร์เลียด
เทนน่ะ
อ่าแล้วก็มีเทรนต์อีกคนสามคนตรงนั้น
มันก็เลยอืมมันก็เลยยิงผมว่ายิงอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่โอเคแหละมันก็จังหวะกระดอนด้วย
อืม นั่นคือโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดใน้ครึ่งหลัง
เสียดาย โอ ทองคำเลยอ่ะ
ใช่ใช่แต่นั่นแหละ
เออแต่ผมมองนะซาร่าพลาด ต้องจ่ายไปทางซ้ายให้ดาร์วินนูนเยส
อืม เอ้า
เฮ้ย
จริงเหรอ
เขาเรียกว่าหักมุมไง
อ๋อแล้ว
หลอกไงหลอกจะไปทางขวา
แล้วให้ทางซ้าย
แล้วซาร่าก็
บิดตัว
บิดตัวแล้วก็ไหลไปทางซ้ายให้
แล้วดาวินก็จะแปรเสียบเสาเข้าไป
ดาร์วินนูนเยสแปรเสียบเสาไกล
ผมว่า
อ
อืม
ืม
ผมว่าซาร่าเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่ดีพี่
อืมทำไมอ่ะ
เขาเป็นห่วงรุ่นน้อง
อืมยังไง
ลูกนั้นน่ะขึ้นมาอย่างเงี้ยจ่ายขวาถูกแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
เกิดสภาพแบบนี้ให้ไปหลุดโล่งๆแล้วมันอย่างนี้ไม่เข้าอีกไปกันใหญ่นะพี่
โอ้ยผมว่าต้องได้อ่ะ
ต้องได้ต้องได้ต้องได้มันต้องได้พี่
ฮะ
แต่แต่เมื่อกี้ดูภาพช้าอีกทีนึงอ่ะ
กุย
เหมือนเขาเหลือบเหลือบก่อนเขาเขาเขาเหลือบไปดูซ้ายก่อน
อืม
แล้วเขาเหลือบไปดูขวาแล้วหันกลับมาซ้ายอีกที
อืม
เขาตัดสินใจปาดไปทางขวาเลย
อ่า ไม่เพราะซ้ายเด็กแค่ไลท์เขาซื้ออยู่เขาซื้อว่าเดี๋ยวเขาจะอ่านอ่าเขาดีเลยบังนูนเยส
ฮะ อ๋อ อ๋อดีเลย์บังอยู่
คือ
ครับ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 
อยู่
ช่างใจสุดท้ายแล้วกูให้ขวาดีกว่า
อืม ขวามาทั้งสามขวามาทั้งสามคนนะ
ทำนองนี้ ทำนองนี้
เออ
เออ
อ่า